สร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ จงสร้างส่วนของเส้นตรง IQ ให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ที่กำหนดให้ กำหนดส่วนของเส้นตรง AB ดังรูป ขั้นตอนการสร้างนะคะ ขั้นที่ 1 ลากส่วนของเส้นตรง IU ให้ยาวกว่าส่วนของเส้นตรง AB เล็กน้อย ขั้นที่ 2 นะคะ กางวงเวียนที่ขนาดกว้างเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ขั้นที่ 3 นะคะ ให้ I เป็นจุดศูนย์กลางวาดส่วนโค้งตัดกับเส้นส่วนของเส้นตรงทำเครื่องหมายจุดตัดที่จุด Q จะได้ส่วนของเส้นตรง IQ ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ตามต้องการค่ะ